สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มากินหมี่อิหยังอันนี้ เพิ่นเอิ้นหมี่อิหยัง นางมนต์เพิ่นซื้อมาให้แม่ เพิ่นไปส่งมานาอยู่โรงเรียน แล้วก็ซื้อหมี่มาให้แม่กิน
มันมีชื่ออยู่แม่
ชื่อหยังล่ะ เบิ่งเด้อ แม่บ่ฮู้จัก
เนี่ย มาหมี่เกี๊ยวหมูแดง
มาหมี่เกี๊ยว
ซื้อเซเว่นมาให้ตอนเช้า อีแม่เรากินข้าวเช้า
มาหมี่เกี๊ยวหมูแดง นี่พี่น้อง
กินโลดเซเว่นนั่นน่ะ
แม่หมอนบ่จักเอิ้นนี่ แม่หมอนบ่เคยกิน <laughs> เฮ้ยนะ เอาคนบ้านนอกมันเป็นแนวนี้แหละ
บ้านนอกก็ซ่าง จงภูมิใจเถอะ จงภูมิใจเถิด ได้เกิดเป็นลาว <laughs> ไม่คือชาติใด ภูมิใจบ่ล่ะพี่น้อง เกิดเป็นประเทศใดก็ภูมิใจเบิด เฮาเกิดมาเป็นคน
อยู่บ้านนอกของเราดีกว่า บ่ เพลงเรา
เกิดมาเป็นคนน่ะภูมิใจโลด บ่ว่าชาติใดก็ดีเบิด
เกิดประเทศใดขอให้เป็นคนดีเนาะ
แม่น แซ่บอยู่บ่แม่
คือจางว่ะ
เอ้า
เขาบ่ให้น้ำอันนั้นบ่ น้ำบ่
ใช่ ใช่ เบิ่ง ขอเบิ่งก่อน
ต้องมีน้ำอันนั้นใส่ติหวะ
เพิ่นให้มา
เพิ่นก็กิน
มีแต่หมากพริก เขากินแบบนี้ได้แม่
เขากินรสชาติกลางๆ นั่นแหละ
แต่หมากพริกกับน้ำตาลนี่ดิ
บ่ใส่แล้ว
เออ บ่ใส่ก็กินโลดจ้ะ แบบนั้นแหละ บ่จางดอก
เผ็ด
เขาก็แจ่วอันนั้นมัน เขาก็ใส่ให้แล้วเด้
มันธรรมดานี่
เออ กินแบบนั้นแหละ แซ่บอยู่ดอก
นุ่งเสื้ออันลูกซื้อให้ พี่น้องเอ้ย เย็นสบาย
เสื้อมากะแลง
เสื้อมากะแลง เขานี่นุ่ง
ตะกี้แม่ท้องก็มาก็ใส่ตลอดเลย
มันซื้อให้เราตลอด
เย็นสบาย
มักกะแลง มักเสื้อดำหมอ ยายทองละมักใส่เสื้อแขนยาว
แล้วมันมีถุงอันนี้พ่อยเพิ่นจะใส่
ใส่เงินเพิ่น
เออ มีถุงซิปเด้
เออ
มีซิปบ่แม่ ไม่ ใส่เงินได้
ใส่มือถือได้อยู่แล้ว
นี่
ยังก็บ่เหี่ย
มีซิป มีซิป
อีแม่เราใส่คือ เห็นเราใส่อยู่บ้านตอนเราไปเที่ยวลาวตะกี้เด้ เนี่ย แม่หมอนเราก็ใส่คือ
พอดี คือบ่ มันฮ้อนเนาะพี่น้อง ฮ้อนได้ ฮ้อนแต่เช้าดีมื้อนี้ก็ได้ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
อากาศเย็นอยู่ มื้อนี้ฝนมันตกเบิดคืนเลย ฝนตกได้เมื่อคืนนี้ เขาก็ว่าอยู่ เขาคือนอนอากาศ นางมานาน้อยนะ ตื่นตั้งแต่ตี 5 พุ้น ตื่นมาเพิ่นก็บ่นอน เพิ่นมืนตาเมาเมาแน่เบิ่งแม่อยู่ ตื่นแต่เช้าๆ พุ้นใด
แต่แม่พานอนตะเว็นเมื่อคืนก็นอนนี่ หลับบ่หลับนั่งก็นอน
3 ทุ่มพานอน
นอนตะเว็นบ่คืน
โอ้ย นอนตะเว็นเด้เมื่อคืน
นอนตะเว็น
เออ
3 ทุ่มกว่าเพิ่นนอนเลย
แต่ว่าแม่ปิดไฟแล้วเพิ่นก็บ่ได้หลับดอก เพิ่นก็นอนทางข้างหั่นล่ะ
นอนเล่น จักเพิ่นหลับช่วงใดอยู่แล้วเนาะ
เดิกเติบอยู่หั่นล่ะ
อันบ่าวเพชรเนี่ยเขาต้องหงายหัวลง
กลนปาดปาด
โอนปาดปาดโลดล่ะพี่น้อง
ฮ้อน
โรงเรียนมื้อเขาบ่มีฮอดคนมื้อนี้ ฝนมันตก
ฝนตกมื้อเช้าพี่น้อง ตกก่อนสิแจ้ง
แม่นแหละ ตกช่วงนี้นะ ตี 5 ตี 4 ตี 5
ตกก่อนสิแจ้ง
ข้อยได้ยินเสียงแป๊บๆแป๊บๆอยู่ ฝนตกบ่ ออกมาแล้ว เออ แฮงเติบ อยู่ในเฮือนบ่ได้ยินเสียงฝนนั่นเออ
เฮือนเจ้าก็ได้ยินฝนตก บ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน ตกแฮงปานใดก็บ่ได้ยิน นอกจากออกมาส่องเบิ่ง
มันเฮือนอันนั้น มันเลยบ่ได้ยินเสียงฝน
กระเบื้องมันหนา
กระเบื้องหนา
เลยบ่ได้ยิน
อยากฟังเสียงฝนออกไปยืนอยู่หน้าเฮือน ได้ยินของเฮือนเขาเจ้า <laughs> มันได้ยินเออ
อยู่บ้านเรายามหนาว เหงาเดียวดาย จากแสงไฟนีออนก็ไม่สา จักสิกินข้าวกันยังตอนเที่ยง คิดพ้ออยู่ จักยังคันได้อยากหยังเลย
แซ่บอยู่เด้ หมี่เนาะ แซ่บได้ จักบาทอันนี้ แพงบ่
49 บาท จักข้อยสิซื้อหยังมาให้เจ้ากิน แล้วข้อยเห็นแล้วข้อยก็เลยหยิบให้ไอ้เพชร ซื้อเบอร์เกอร์ไอ้เพชรอันหนึ่งมานำ
เจ้าเข้าโลตัสบ่
เข้าบิ๊ก บ่ เข้าเซเว่นนี่ เข้าเซเว่น ข้อยไปจ่ายอันนั้น จ่ายไปซะ ลืมละ บ่ฮู้ จ่ายไปซะ เติมโทรศัพท์ ไปซื้อนมให้มะนาว
เห็นแล้วบ่พอเลย
อิ่มบ่ เราสิไปเฮ็ดหยัง
อิ่มนะ บ่หมดกินบ่เบิดซ้ำดอกอิ่มแล้วพี่น้อง แม่หมอนค้างปิ้งเห็ดไปอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดว่าสิเก็บหมักเผ็ดหมักเผ็ดสุกหลายหลายเก็บไว้ก่อนพี่น้อง เห็ดเด้อพี่น้อง ปิ้งเห็ดกินอันจักเห็ดอีหยังแม่หมอนก็บ่จักจังสิเอิ้นเนาะ จักเห็ดอีหยังอันนี้ เห็นบ่าวเพชรเพิ่นว่าซื้อมากินอีแม่แซ่บเพิ่นนะ มาปิ้งกินเพิ่นนะ เลยซื้อมาปิ้ง มันสิหวานคือเห็ดปวกเพิ่นนะ ซื้อกินลองเบิ่ง ดกดก หลาย นี่ต้นนี้ก็ โอ้ ดกดกสุกหลายเลย เก็บเข้าตู้เย็นเมียน มันบ่เก็บมันก็ฝนตกห้ามแล้วมันเปื่อย หล่นถิ่ม แต่สะออนดกก็ดกแต่ มะเขือสามต้น ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย ต้องซื้อแล้วมะเขือนะ สะออน ดกก็ดกแท้ๆ ปิดบ่พอเท่าใดก็สุก ข้าวเดียวหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย ข้าวเดียวก็สุกเลย เผ็ดเผ็ดหมากเผ็ดอันนี้ หมากเผ็ดน้ำหมอก น้ำหมอกตกแล้วก็ เผ็ดแล้วก็เอิ้นหมากเผ็ดน้ำหมอกงามนี่หมากเผ็ดน้ำหมอกเนาะพี่น้อง น้ำหมอกตกใส่แล้วก็ เผ็ดเลย สะอ่อน หลายก็หลายแท้ๆ นะพี่น้อง ใส่ลูกโดดยามใดนะกินบ่ได้หรอกแกงหน่อไม้นะ กัดหน่อยเดียวก็ยาวแล้ว ยังเดี๋ยว ต้องเอาให้หมด เสียดาย แม่มาเก็บหมากเผ็ด เบิ่งปิ้งเห็ดให้แม่เนี่ยฮะ เบิ่งปิ้งเห็ดให้แน่ แม่
กินข้าวแล้วได้ ข้าวสุกแล้วบ่
ข้าวสุกแล้ว เบิ่งปิ้งเห็ดให้แม่แน่ สะออน สะออนหมากเผ็ดพี่น้อง มันปิดเอาหมด ปิดเข้าตู้เมี้ยน คันเฮาบ่ปิดนี่ 2-3 มื้อก็เน่าถิ่มหมดพี่น้องเอ้ย หล่น คันเฮาบ่ปิดนี่ เน่าถิ่มหมด พี่น้องเอ้ย หลายก็หลายแท้ๆ อยู่เฮือนแม่หมอนก็มีต้นเดียว ก็กินแต่ต้นเดียวอันนั้นแหละ อยู่ในเฮือนหั่นก็ได้ มันเกิดในอันกกบักนาวแม่หมอนหั่นเด้ ก็ปิดกินนะหั่นแหละ ดกดก แบบนี้แหละ
สองต้นกินบ่ได้แม่ ต้นอยู่พุ่นนั่น
เออ เออ เดี๋ยวแม่สิไปเก็บ เก็บเอาหมดนั่นแหละ
หน่วยเขียวกับป้ามันอยู่ในต้นหั่นละ
เอาแต่หมากสุกมันนี่แหละ
หน่วยแก่มันน่ะ
หมดแล้วบ่ หมดแล้วต้นนี้ มาเอาต้นนี้อีกพี่น้อง นี่ต้นนี้ สมน้อยเด้ น้อยก็สมน้อย ดกดก บ่ เก็บเอามันหมด แยงหลายมื้อแล้ว โอ้ย สิหล่นถิ่มแล้วหมากเผ็ดกะซั่น เก็บก่อนนะ <laughs> มีแต่หมากสุก ปลูกก็พอได้กิน หมดแล้ว ได้หลายเติบพี่น้อง เห็นปะ